สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอนครับ วันนี้ อี พี ที่สามสิบสองครับ พอดี ถ้าใครยังพอจำกันได้มีคลิปคลิปหนึ่งที่ผม ตัดแยกชำเจ้า เงินไหลมาด่างขาว ตัดลูกเขาออกมาครับถ้าใครยังไม่ดูเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ตรงมุมนะครับเดี๋ยวคลิกไปดูได้ คลิปนั้นผมตัดลูกเขาแล้วก็ลูกเขาเจริญเติบโตได้ดีแล้ว แตกใบทุกต้นรอดหมด แต่ ตอนนี้แม่เขาโทรมครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไร วันนี้ก็เลยจะมารื้อ ดูรากแม่เขาหน่อยว่าที่เขาโทรมเนี่ยเป็นเพราะอะไร นะครับ เห็นไหมครับ โทรมหมดเลย ไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไร เดี๋ยววันนี้จะมารื้อราก ดูนิดนึงครับ โอเคไปเดี๋ยวผมเตรียมของก่อน แม่เขาโทรมลงมากเลยครับไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไร ก็ไม่มีอาการเน่า หรือดินจะแน่นไป ใครที่ปลูกต้นไม้แล้ว ต้นไม้ไม่โตแนะนำให้ทำการรื้อรากดูนะครับเหมือนเจ้าตัวนี้เนาะ ก่อนหน้านี้ก็เจริญเติบโตได้ดีพอตัดลูกเขาออกไปแล้ว กลับโทรม โทรมลงไม่ยอมแตกใบ ไม่ยอมแตกใบใหม่ ร้อยครับรื้อมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะทำการล้างรากดูเนาะ ดูจากรากแล้วก็ดูปกติดีนะครับมีปลาย มีปลายปลายรากที่เหมือนจะดำๆนิดนึง นะครับ เห็นไหมมีปลายรากอยู่เส้นหนึ่งที่เหมือนจะดำๆ เหมือนจะออกเน่าก็เดี๋ยวเราตัดทิ้งเลย นี่ครับ จะดำ น้ำกลัวจะเน่านะครับ แล้วใบอื่นก็ เหมือนจะช้ำเยอะผมตัดทิ้งเลยแล้วกัน มันจะช้ำน้ำเยอะพอสมควร เงินไหลมาด่างขาวเป็นไม้ที่เลี้ยงดูง่ายนะครับก็เลยแปลกใจพอสมควรว่าทำไมเขาถึงไม่ ยอมแตกใบใหม่ แล้วก็โทรม โทรมลงเยอะเลย ก็รื้อก็เลยมารื้อรากดูเนาะ อืม ออกเลยเหลือไว้สองใบครับ ก็กระถางมันใหญ่เกินไปผมว่าเนาะก็เลยเดี๋ยวตะวันเปลี่ยนกระถางด้วย เอากระถางใบเล็กลงหน่อย ใช้เข่งเลยครับ แล้วก็อย่างนี้แหละ ลงไปเลย ดินอันนี้จะทำการเปลี่ยนดินด้วยเลยครับ อย่าลืมนะครับเงินไหลมาด่างขาว ยังเป็นที่ต้องการของท้องตลาดพอสมควร มีคลิปที่ผมตัดแยกชำลูกไว้ถ้าใครยังไม่ดูอย่าลืมกดไปดูนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ตรงมุมมุมจอเนาะ ดินก็ดินใบก้ามปูเหมือนเดิมครับ กาบมะพร้าวสับปุ๋ยมูลวัว เช่นเคย โอเค เดี๋ยวเก็บใบเก่าทิ้ง เนี่ยครับ ใบเก่าเขา โทรมหมดเลยไม่แน่ใจเป็นที่เป็นเพราะอะไร ใบเก่าเขาเนี่ยครับดูโทรมหมดเลยช้ำน้ำโทรมไปเรื่อยไปเรื่อย แล้วใบก็ดูไม่สดชื่น ก็เลยมาทำการรื้อรากดูเนาะก็เจออย่างที่ว่าก็คือรากเน่าอยู่เส้นหนึ่ง ก็ตัดทิ้งเรียบร้อยแล้ว โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบ้านคนมือบอนด้วยนะครับ คลิปอาจจะสั้นนิดนึงเนาะเพราะว่า ใช้เวลาไม่นานในการ เช็คดู เงินไหลมาด่างขาวถ้าใครสนใจ ติดต่อเราเข้ามาได้ครับมีลูกจำหน่ายในราคาย่อมเยาเช่นเคยครับ โอเคครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ